หากวันนี้ยังมีเขาอยู่ เราคงยืนสู้ ดูโลกอย่างทรนง ปัญหาใดๆไม่เคยพะวังพะวง เรื่องราวใหญ่ก็เล็กลง สองเราช่วยกันคลี่คลาย แต่วันนี้ไม่มีเขาอยู่ เราจึงยืนสู้ ดูโลกอยู่เพียงเดียวดายเหมือนคนเดินหลงทางกลางทะเลทรายซอกซอนหอบสังขารไป ร้าวรานหรือไทยเหลือที่ บุญเราสร้าง ร่วมกันมาน้อยนัก เคราะห์กรรมนำชัก ให้จากกันชั่วชีวี ขอบูชาด้วยน้ำตาแห่งความภักดี คิดถึงอยู่ทุกนาที ร้าวรานหรือดีเหลือกลั้น ขอบคุณมากค่ะ ไม่มีแล้วความชื่นความสุข ไร้ความสนุก ดูโลกอยู่ไปวันวัน ขอแรงบุญ เกื้อกูลส่งผลอนันต์ ชาติหน้าให้เราพบกัน คู่ครองรักมั่น ชั่วนิรันดร